สวัสดีครับพบกับพี่ฟิล์มอีกแล้วนะครับใน Brookhaven วันนี้นะครับโอ้โหพบกับการแต่งกายที่เปลี่ยนไปรับบทข้าราชการครูหนึ่งแมตช์พี่ไม่รู้นะมันใช่ชุดข้าราชการครูหรือเปล่ามันเป็นเสื้อกากีพี่ก็เอามาใส่ไปก่อนโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราเปิดมาแปลกประหลาดกว่าเดิมตรงที่ในเซิร์ฟเรานะครับก็ใส่ชุดนักเรียนกันนะครับซึ่งในเซิร์ฟนี้นะครับเป็นเซิร์ฟต้อนรับวันเปิดเทอมแล้วโดยนะครับตอนนี้นักเรียนหลายๆคนนะครับหรือว่าน้องๆ เอฟ ซี หลายคนของเราก็เริ่มจะเปิดเทอมกันแล้วนะครับพี่ก็เลยจะทำคลิปนี้มาต้อนรับวันเปิดเทอมไงวันนี้นะครับเรามาทำคลิปกับน้องๆหลายคนมากวันนี้เป็นน้องๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมของเราเลยนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดเข้า Discord ใต้ description เอาไว้ให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามีน้องคนไหนที่เข้ามาทำคลิปกับเราวันนี้บ้างนี่นะครับนี่น้องเซนนี่เลยอุ้มลูกมาเรียนกันเลยทีเดียวโอ้โห มีอ้ายสยามนะครับมีน้องดรีมนะครับมีน้องคิวนะครับน้องชานมน้องตะนอยนะครับน้องแทนน้องภูน้องนิลินนะครับน้องการ์ตูนนะครับน้องขวัญนะครับมีน้องต้นหอมน้องมิ้นน้องคิวน้องพัดน้องเอมมี่นะครับน้องเลนน้องพอสนะครับน้องกาก้าโอ้โหใส่แว่นมาอย่างตึงเลยนะครับและนี่ก็คือน้องที่จะมาทำคลิปนะครับเปิดเรียนหรือว่าเปิดเทอมกับเราในวันนี้นี่เองและสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าอย่าลืมไปดูคลิปเก่าด้วยนะคลิปเก่าเป็นเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีนะครับอย่าลืมไปดูกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะแบ่งออกเป็นสอง part นะครับก็คือ part ที่เป็นนักเรียนที่จะ warp ไปอยู่บ้านตัวเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่จะไปรับแล้วก็ part นะครับที่เป็นแม่ค้าแม่ขายหน้าโรงเรียนนะครับและ part ที่เป็นคุณครูด้วย part ที่เป็นคุณครูพี่เลือกเอาไว้แล้วฉะนั้นฉะนั้นก็จะมีแค่สามคนก็คือตัวพี่แล้วก็น้องชานมแล้วก็น้องตะหน่อยนะครับส่วนแม่ค้าแม่ขายเลือกกันได้ตามสบายเลยว่าใครอยากเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มจัดกันเลยนะครับโดยที่เดี๋ยวพี่จะไปจัดโรงเรียนกับคุณครูหลายๆคนก่อนนะครับถ้างั้นถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับไปอันดับแรกเราจะไปอันนี้ก่อนนะครับเอ่อไปโรงเรียนกันก่อนตัวที่เป็นคุณครูนะครับกับแม่ค้าเดี๋ยวเราจะไปเปิดร้านกันแต่เช้าเลยสำหรับใครนะครับที่เป็นนักเรียนก็วาร์ปไปบ้านตัวเองนะครับไปอยู่ที่บ้านของตัวเองเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มจัดโซนให้เป็นโซนแม่ค้าก่อนโซนแม่ค้านะครับจะตั้งหน้าร้านนะครับอยู่ที่หน้าโรงเรียนแบบนี้เลยครับโอเคมาแบบนี้เลยเอาสักกี่หลังดีนี่เอาประมาณนี้พอไหมครับมีใครที่ต้องการเต็นท์เพิ่มไหมน่าจะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปตกแต่งห้องเรียนกันบ้างวันนี้ห้องเรียนของเรานะครับจะเป็นห้องเรียนรวมใดๆเปิดเรียนวันแรกห้องเรียนรวมเลยทีเดียวแล้วเปลี่ยนก่อนให้มันเป็นที่โล่งๆนี่เรียบร้อยได้สนามบาสแบบนี้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจัดกันแล้วให้มันดูเป็นห้องเรียนมากขึ้นนิดหนึ่งห้องเรียนห้องเรียนห้องเรียนนะครับเรียน เดี๋ยวเราจะวางตัวที่เป็นนะครับเออภาพเรียกภาพแรกของเรานะครับ เราก็จะวางเป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์กันเลยทีเดียวนี่เอาไว้อย่างงี้นี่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 โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องคอมพิวเตอร์นะครับ เปิดเรียนวันแรกภาพแรกของเราคือภาพคอมพิวเตอร์เออเอออันนี้เราก็จะได้ห้องคอมแบบมินิมอลมินิใจของเรามาแล้วนะครับเราจะวางคอมให้ครบเลย นักเรียนเราน่าจะมีไม่ได้เยอะมากฉะนั้นเราก็จะได้วางแบบไม่ต้องเยอะมากนะครับด้านหลังโอ้ว่าพอแหละมันน่าจะเยอะด้วยเกินด้วยซ้ำโอเค เดี๋ยวเราจะติดนะครับตัวที่เป็นทีวีด้วยนะครับให้กับตัวนักเรียนเนาะพี่จะติดตรงนี้ติดได้ไหมมันจะติดไม่ได้ต้องติดตรงนี้ละตรงผนังปึ๊บต่อไปก็จะเป็นนะครับสำหรับนี่ของคุณครูก็จะต้องเวอร์วังอลังการนิดนึงโต๊ะคอมคุณครูนะครับนี่เท่สุดครับเสร็จแล้วนะครับเราจะมีตัวไมโครโฟนด้วย ให้กับคุณครูนะครับเดี๋ยว นี่พอเราได้ไมโครโฟนมาแล้วเราจะใช้โอ้ยทำของพี่มันไปอยู่บนฟ้าอย่างนั้นเอาไมโครโฟนมาตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนี่ได้ไหมมันติดไหมติดติดอยู่นี่ภาพรวมห้องเรียนเราก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวต่อไปเราจะหาของนะครับที่จะเข้ามาตกแต่งห้องเรียนเราให้มันดูแบบดูเป็นห้องเรียนมากกว่านี้สักนิดนึงตัวที่เป็นอะไรนะทำเราจะได้เป็นแบบห้องเรียนมากขึ้นหน่อยใส่ม้าเข้ามาในห้องเรียนเอาไม่น่าใช่เอ่อทำอะไรดีทำอะไรนี่นี่เอาว่าประมาณนี้ก็ดูเป็นห้องเรียนแล้วนะใช่ไหมพี่ว่าดูประมาณนี้ก็ดูเป็นห้องเรียนแล้วเดี๋ยวเราจะรอดูกันเลยนะครับว่าน้องๆตอนมาโรงเรียนกันก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอตอนเปิดเลยแล้วกันมาเดี๋ยวเราจะไปรับนักเรียนกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราเสกรถมาก่อนรถโรงเรียนของเราเดี๋ยวเราก็จะไปตามตะเวนรับนักเรียนนะครับแต่ละหลังมาไว้ที่โรงเรียนของเราเช้าๆก็ต้องไปรับนักเรียนสักหน่อยโอเคชืบมาเราจะเริ่มจากฝั่งนี้กันก่อนเลยนะครับไปรับนักเรียนเลยขึ้นรถปุ๊บอุ๊ยรถขับยากขับถูกเลนป่ะเนี่ยเลนนี้เชิญมาเลยครับน้องภูขึ้นรถมาเลยขึ้นรถมาเลยโหช่วยพ่อแม่ขายของแต่เช้าเลยนะครับแต่ตอนนี้ขึ้นรถโรงเรียนก่อนครับเพื่อนรอแล้วครับเขาไหว้เขาไหว้ศาลพระภูมิยามเช้าก่อนมาโรงเรียนด้วยโอเคน้องพอสขึ้นรถก่อนจะไหว้ศาลเสร็จต้องขึ้นรถมาก่อนมาอ่ามาดูบ้านหลังต่อไปกันบ้างนักเรียนฉันอยู่บ้านไหมเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลไปโรงเรียนครับไปโรงเรียนรถโรงเรียนมาแล้วขึ้นรถครับหน้าบ้านครับรถโรงเรียนมาแล้วครับขึ้นรถครับขึ้นรถขึ้นรถมาเลยขึ้นรถมาเลยไปไปรับอีกหลังหนึ่งต่อเลยนะครับโอ้นักเรียนเต็มบ้านเต็มเมืองขอเชิญนักเรียนขึ้นรถมาเลยครับขึ้นมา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 นักเรียนจ้าขึ้นมาจ้าไปโอ้โหแค่นี้นักเรียนก็เต็มคันแล้วโอ้ยนักเรียนขึ้นรถมาก่อนอย่าเพิ่งลงครับยังไม่ถึงโรงเรียนเลยหนูจะนั่งที่ล้อเหรอลูกขึ้นขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมายังมีพื้นที่ว่างอยู่นะข้างหลังรถยังนั่งได้อยู่นะครับมีเพื่อนอยากจะนั่งอย่างนั้นก็ได้ตามใจเพื่อนเลยนะครับเดี๋ยววาเพื่อนไปนู่นเอาโอเคเดี๋ยวเราจะไปส่งน้องๆนะครับที่โรงเรียนกันวันนี้เปิดเรียนวันแรก bye bye พ่อด้วยมีการ bye bye พ่อด้วยพ่อลูกเยอะมากเลยมีลูกมาสี่ห้าคนได้พ่อมีลูกเยอะนะเนี่ยว่าไปแล้วเฮ้ยนี่ไฟเขียวพอดีไปเลย let's go อุ้ยทำไมลงรถสั่นๆรถสั่นๆนะเนี่ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเออเลย ไม่เป็นไร โอเคนี่ เชิญครับ นักเรียนลงรถได้เลย ลงมาลงมาลงมาถึงโรงเรียนแล้วครับ ถึงโรงเรียนแล้ว ใครจะซื้อของหน้าโรงเรียนก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวครูขอแวะซื้อของหน้าโรงเรียนก่อนมีอะไรเนี่ย เป็นโซนอาหารน้องมิ้นด้วยโซนนี้นะครับ ก็จะมีร้านเยลลี่มีห้องน้ำนี่ก็จะเป็นร้านเยลลี่นะครับ สามารถมาหยิบอาหารไปได้เลยใช่ปะก็หยิบอาหารไป ก็มานั่งกินยามเช้าเป็นโรงอาหารใช่ปะเท่มีร้านกาแฟด้วย มีร้านสายไหม ฝั่งนี้เป็นร้านอะไรอ่ะ ฝั่งนี้มีร้านเป็นฟรีได้เลยไม่อั้น สรุปขายขนมหรือว่าแจกฟรี แบบใดกันแน่ มีไมโลโรงเรียนด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไมโลโรงเรียน thank you thank you thank you ไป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 นั่งไปนั่ง นักเรียนครับ กินข้าวเช้าก่อนเข้าห้องเรียนด้วยนะจ๊ะ ตอนเช้าเราก็ต้องกินข้าวก็นั่งกิน โอ้โห นั่งกินกับคุณครูเลย ว่างั้น โอ้โห เลิศดีจริงๆเลยพวกสูเนี่ยแซ่บๆหน่อย กินน้ำกินน้ำ อร่อย อร่อย ได้ได้รสชาติดี ทำไมสั่งไมโลได้นมเย็นวะ งงมากเลย แปลกๆเนี่ย นักเรียนใกล้ได้ โอ้โห มันต้องใส่ชฎามาเรียนเลยเหรอ เลิศจริงๆ นักเรียนโรงเรียนนี้เลิศจริงๆ ไปนักเรียนทุกคนเข้าเรียนได้แล้ว คาบแรกน่ะ วันนี้ไม่มีเข้าแถวนะครับ วันนี้ไม่มีเข้าแถวหน้าเสาธงนะ วันนี้เราจะเรียนกันเลยคาบแรก คาบแรกของเราคาบนี้นะครับ จะเป็นคาบวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ มาเลยมาเลยเชิญนักเรียนทุกคนนั่งที่นะครับ วันนี้เรามีเด็กใหม่ด้วย ขอเชิญเด็กใหม่มาด้านหน้าหน่อยนะครับ เด็กใหม่ครับ น้องคิว เด็กใหม่มาด้านหน้า แล้วก็น้องการ์ตูนนะครับ เด็กใหม่สองคนมาใหม่สองคน นักเรียนคนเก่านั่งอยู่เลย นักเรียนคนเก่านั่งคุณครู เดี๋ยวเราจะดูนักเรียนนะครับ นักเรียนใหม่ที่เข้ามาวันนี้ แม่บ้านไม่ต้องถูขนาดนี้ก็ได้ นักเรียนจะเรียนหนังสือแล้ว เหลือไว้ข้างหน้าแค่สามคนนะครับ ก็คือน้องคิว น้องการ์ตูน น้องต้นหอมแค่สามคนนะครับ นอกนั้นไปนั่งที่เลย นอกนั้นไปนั่งที่เลย โอ้โห คุณครูตะนอย หนูตกปลาตรงนี้เลยเหรอ ไม่ได้นะเนี่ย อันนี้เป็นนักเรียนใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวนักเรียนใหม่นะครับ นี่เป็นนักเรียนใหม่ที่ย้ายมาภาคเรียนที่สองของเรา ชื่อว่าน้องการ์ตูน การ์ตูนไปแนะนำตัวให้กับเพื่อนรู้จักข้างหน้าเลยครับ แล้วก็ไปนั่งที่เลยเลือกที่นั่ง อันนี้นะครับนักเรียนคนต่อมานะครับ ก็จะเป็นนี่น้องต้นหอมนะครับ เพิ่งย้ายมาใหม่เหมือนกัน แล้วก็น้องคิวนะครับ น้องคิวลีนย้ายมาใหม่ น้องกาก้าไปไปนั่งที่ครับ วันนี้เปิดเรียนวันแรกนะ คุณครูอยากให้นักเรียนทุกคนนะครับทำกิจกรรมแบบง่าย ๆกันก่อนนะครับ โดยการให้นักเรียนทุกคนนะครับอ่าหยิบกระดาษขึ้นมา แล้วก็ให้นักเรียนทุกคนไปจดชื่อเพื่อนข้างๆ พร้อมกับสิ่งที่เพื่อนๆชอบ มาส่งคุณครูนะครับ อย่างน้อยคนละห้าสิบคน ส่งภายในเที่ยงนี้ อย่าลืมเอามาส่งด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้มีคุณครูใหม่มาด้วยนะ คุณครูตะนอยนะครับ ใส่กางเกงขาสั้นเลยไม่ถูกกฎระเบียบโรงเรียนนะเนี่ยเราเป็นคุณครูเราต้องใส่กางเกงขายาวอ้าวเป็นลมแล้วชานมคุณครูตะนอยเป็นลมเขาไปห้องพยาบาลลากไปห้องพยาบาลเลยครับลากไปห้องพยาบาลเลยนี่ไงเขาก็เริ่มจดชื่อกันแล้วคุยกันเลยนะครับเออเธอเธอชื่ออะไรหรอ ผมเธอฟูจังเลยเธอหวีผมบ้างไหมเนี่ยไม่ใช่นี่เพื่อนเขาก็เริ่มทักทายกันแล้วนี่น้องพัดก็ทักทายน้องอะตอมนะเธอเธอเธอเอาไม้กวาดมาทำไมโรงเรียนเรามีแม่บ้านนะเอามาถูช่วยแม่บ้านเหรอโอ้ อย่างนี้นี่เองนี่เลนกำลังจีบสาวอยู่นะครับจีบสาวใส่ชุดไทยอยู่ <laughs> เท่ดีเท่เท่หนูต้องพก iPad มาเยอะขนาดนี้เหรอหนูมาเรียนหนังสือวันแรกเอมมี่หนูจำเป็นจะต้องพกทั้ง iPad iPhone โอ้โห พี่นึกถึงอันนั้นอะที่เป็นไลฟ์สดจีนอะที่เขาเอากล้องมาตั้งเยอะๆแล้วเขาไลฟ์ตอนแบบเช้าๆอ่ะแบบนี้เลยโอ้โห โอเคนะครับหลังตอนเที่ยงเอามาส่งด้วยนะนักเรียนแล้วก็ไม่ต้องเอาต้นไม้มาปลูกในโรงเรียนเรานะโอ้โหกูท้อเลยคุณครูประชุมกันหน่อยนะครับคุณครูประชุมที่ห้องผอครับขอเชิญคุณครูทุกท่านประชุมที่ห้องผอ นักเรียนไปกินข้าวเลยครับเรียนไปกินข้าวเหลือแต่คุณครูไว้ประชุมนักเรียนไม่ต้องมาห้องผอเยอะขอร้องห้องผอหิ้งแคบๆอยู่คุณครูจ้าวันนี้เปิดเรียนวันแรกนะจ้าอย่าลืมเตรียมข้าวของให้กับนักเรียนทำไมนักเรียนเราเดินเข้าห้องผอง่ายขนาดนี้ออกไปจ้าออกไปเอ้าครูตะนอยโดนนักเรียนฉุดออกไปข้างนอกแล้วหัวเข่าด้านด้วยคุณครูตะนอยโอ้ ออกไปด้านนอกนะครับไปกินข้าวไปกินปลานะครับให้คุณครูเขาประชุมกันเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เรานะจะให้คนนักเรียนทุกคนของเราอ่ะจะต้องประชุมเรื่องเข้าค่ายในอนาคตเดี๋ยวเราจะมีการเข้าค่ายคณิตศาสตร์ซึ่งคุณครูกุ้งกี่จะต้องเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้เป็นค่ายคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ซึ่งค่ายเนี้ยเรารับนักเรียนไม่เยอะเรารับได้แค่สามคนเพื่อที่จะเป็นค่ายในครั้งนี้เพื่อที่จะไปแข่งโอลิมปิกเฮ้ยอย่าเข้ามาในห้องครูประชุมกันอยู่ดูก็บล็อกทิ้งแม่งเลยเนี่ยไม่ได้เราต้องเป็นคนดีค่ายคณิตศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์ของเรานะครับจะต้องเตรียมพร้อมมากๆเราจะคัดเลือกนักเรียนไปแค่สามคนเท่านั้นอย่าลืมนะโอเคเปล่าและอันนี้นะครับโอเคครับและนี่ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็กดเข้า Discord ใต้ description ด้านล่างให้กันด้วยนะครับและก็ถ้าอยากให้มี อี พี หน้านะครับก็อย่าลืมดันคลิปนี้นะครับว่าอยากให้มี อี พี หน้าเป็นค่ายคณิตศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์ให้กันด้วยนะดันด้านล่างพิมพ์เลขหนึ่งรัวๆไว้ด้านล่างให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ